อะไรอย่างเงี้ยแต่ขั้นตอนต่อไปคือ
อืม
contour ทำยังไงให้แบบมีกรอบหน้า
อืม
ซึ่งถ้าดูในกล้องอ่ะ ก็คือแม่เป็นคนแบบมี cheekbone อยู่แล้วหน้าตอบอยู่แล้ว
เออมี cheekbone หน้าต่อ
มันไม่ต้องลงอะไรมากเออแต่ว่าเวลาลง
อืม
contour ก็คือเข้มกว่าผิว ถ้างานผิวก็เข้มกว่าเบอร์สองเบอร์ใช่ปะแต่ถ้าแบบ
อืม อืมถ้างานถ่ายรูปก็จะ
งานถ่ายรูปมันก็ต้องเข้มขึ้นนิดนึงแต่บางคนที่เป็นสายฟ้าก็คือบางบางคนใช้สีน้ำตาลไหมเลยนะ
เออ
แล้วแต่คน
หรือเราจะร้อยใหม่ก็ได้นะกรอบหน้าเราก็มา
เอาเหรอ เอาเลยเหรอ นี่อย่างอันเนี้ยมันก็จะเป็นโทนเหลืองกับชมพูเหมือนกัน อันนี้คือ MAC แบบเป็นแบบว่า
อ๋อ
full coverage foundation ซึ่งคือส่วนมากเวลาเรา contour เราจะใช้รองพื้นพี่เตยบอกว่าเนี่ยพี่เตยปกติใช้สีนี้อืมเราก็
เออใช่ ลอง
เอาลองของคุณแม่เพราะเราไม่เคยใช้ของ
แม่ริริตัวนี้ใช่ป่ะ
ของของของเออเราไม่เคยใช้เป็นเวลาเราแตะ contour เราใช้นิดเดียวเนี่ยแค่เนี้ยคุณผู้ชม
อ๋อ เออใช้น้อยมาก
แปรง อ่ะแล้วแม่ก็หันหันหันไปข้างอ่ะ
อ่ะ
เวลา contour ใช่ไหมเราเริ่มจากแบบติ่งหูอะ
อืม อ่า
พยายามทำให้มันสีมัน blend ออกมาแบบให้มากที่สุดเหมือนแบบ แต่ว่าอย่าต่ำกว่าปีกจมูกนะหันไปดูด้านขวาในกระจกเนี่ยนี่นี่เห็นนะ เนี่ยนิดเดียวเองอืม
อ๋อเออเออ
ให้มันเป็นเงาเงาอ่ะ แต่คือแม่ครบไงหน้าครบมันก็มันก็ง่ายไงแต่คือถ้าเป็น
หมายถึงนิสัยนิสัยดีอย่างนั้นนะเขาบอก
หน้าครบที่ใส่ดี
หน้าเขาบอก
เออ
คือถ้าแต่งถ้าแต่งให้แบบชาว
นิสัยดี
อยากนิสัยรวยบ้างอ่ะ
บ้าน สมมติเนี่ยแล้วถ้าแบบสำหรับคนที่แบบจะคัดกรามคัด
นิสัย
อืมเออ
คัดกรอบใช่ไหมเนี่ยเราก็แค่แบบเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อปัดขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
อืมปัดนิดนึงเพราะว่าถ้าเราปัดลงคอเราก็จะดำไง
อ๋อ
แต่ถ้าเราปัดขึ้นมันจะเป็นการเหมือนเหมือนเหล่ากรามอ่ะเราก็ไม่ต้องไปเกาหลีหนึ่งอืม
อ่าไหนเป๊ปมาลองดิเป๊ปมาลอง
ไม่บอกก่อนนะไม่บอกก่อนตั้งแต่หกเจ็ดปีที่แล้วล่ะให้มันทุบไปสิ
อืม อืมนี่เห็นไหมลองดูสองข้างลองดูสองข้างสังเกตปะไม่ข้างเนี้ยยังไม่ได้
เออ อืม
contour ข้างเนี้ย contour แล้ว
อืมเออมันก็จะชัดขึ้นเนาะ
อืม ก็ชัดขึ้น
อืม
โอ้ลุงนี้ไม่ต้องไปแล้วเกาหลีมันเจ็บตัว
ใช่ อ่ะแม่หันอีกด้านหนึ่งอ่ะ
แล้วต้องเปลืองเงินด้วยนะ
ใช่ไหนเอาไว้อย่างนี้
เปลือง เปลืองเงินไม่เท่าไหร่เจ็บเหรอเพื่อนใช้
เจ็บตัว
คำว่าเฉดไงแต่ว่านี่เราที่นี่เราแอบแบบเฉดที่หน้าผากด้วย
สีเทา
เฮ้ยจริงๆอ่ะตอนแรกเคยคิดว่าแบบเฮ้ยเป็นคนหน้าผากไม่กว้างเลยไม่เคยคิดว่าแบบจะต้องมาแบบมา
อืม ไม่
shading ที่หน้าผากอะไรเงี้ย
อืม นิดนึงแล้วก็เวลาที่แบบจะ contour จมูกอะ
อืม
ไม่ใช่แบบปืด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 ขนาดนี้นะ
อืมอืม
ก็คือเนี่ยแตะครีมแบบป้ายๆมาอย่างเงี้ยขอโทษที่ใช้นิ้วกลาง แล้วก็
แทบแทบ
แถบแถบที่มือนิดนึงเป็นการเบรกสีการที่แม่แถบที่มือทุกครั้งอะมันคือการเบรกสีแบบว่าไม่ให้เข้มจนเกินไปนะแล้วเราก็ไปอย่างนี้
อืม อืม อืม
แตะที่ปีกจมูกก่อน แล้วเราค่อยไล่ขึ้นไปบนสันจมูก
อืม
เพราะถ้าไล่สันจมูกลงมาเลยแบบจมูกเราก็จะแบบมีความแบบศัลยกรรมมา
นั่งดง ดอท คอม เนาะเออ
อ่ะหันไปดูแม่ เห็นปะ
เออมันก็คือแบบเหมือนเป็นดั้งขึ้นมาเนาะเออ
ใช่มันคือการ blend แต่แต่อันเนี้ยโชคดีตรงที่เราไม่ต้องหาสีเพราะว่าแม่ซื้อมาแล้วไงก็
ไม่ร้านไหนที่ลูกใช้สำหรับชาวบ้านหนึ่งอะอย่างชาวบ้านหนึ่ง
ก็ชาวบ้านหนึ่งใช้แม็ก
ว่าหนึ่งใช้ MAC อะจ๊ะ
อืมให้แม็ก
ไฮโซ
ให้แม็ก
พูดสัก
จริง ๆอ่ะแม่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 รีรีอ่ะนางก็ไม่ต้องแบบออกเทปแล้วเนาะเพราะว่า
คนทางบ้านร้องไห้เลยเป็นชาวบ้านหนึ่ง
ไม่ต้องแล้วนางมาทำเฟนตี้แบบว่ารวยมาก
ขายของสุดแม่ค้าสุด อ่ะแม่ลองดูหันไปดูแม่เห็นไหม
เออมันก็จะเป็นแบบดั้งขึ้นมาเนาะ
อืมดั้งโด่ง ดอท คอม
นั่งดงดอท
แล้วก็เวลาที่ดั้งโด่งใช่ไหมเราเนี่ยแตะไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดันขึ้นนิดนึงเป็นการแบบว่า
คอม อืม
ให้มันมีสันคิ้วสันจมูกอะไรใดๆเนี่ยเสร็จแล้ว
อืมมาทำ อันนี้ชาวบ้านหนึ่งเนี่ยก็แต่ง
ชาวบ้านก็คือสู้ตายหนึ่ง
ชาวบ้านก็คือไม่ได้ไปไหนด้วย
ให้ให้ถ่ายว่าขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไร
แป้งเหรอ
แป้งได้แต่ว่าเคยเคยมีคนตั้งคำถามไหมว่าแบบ
อืม
เนี่ย blush on ตัวนี้ไม่ดีเลยหน้าหน้าไม่อยู่ทนเลย
เพราะต้องครีมก่อนถูกป่ะ
ถูกจริงๆครีม blush ที่มีอ่ะจริงๆถ้าเกิดว่าขี้เกียจเสียตังค์ซื้ออ่ะที่ใช้ได้คือลิปสติกลิปสติกแท่งอะไรเงี้ยจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นคนที่ชอบตั้งแต่เครื่องสำอางเซเว่นยันแบบแพงๆไปเลยนะมีอยู่สีหนึ่งอ่ะของ
ลิปสติกก็ได้เออลิปสติกอืม
srichand เป็นลิปสติก
อืม
อ๋อเธอเคยแนะนำฉันสีจันทร์อะ
ใช่ หก เอ เอ็ม แบบหกโมงเช้าอ่ะเออแล้วมันเป็นสีแบบส้มน้ำตาลนัวๆคืออันเนี้ยลองเอามาทำเล่นๆแบบที่หน้าแล้วก็
มาทำเป็น blush on ใช่ไหม
ลุกตกอะเออสวยนะ
เดี๋ยวฉันกลับ
อืม
แล้วจะบอกว่าโรงงานอยู่หน้าบ้านเด้อเพิ่งรู้คืออยู่บ้านเนี้ยมาสิบปี
ไปซื้อเลย สีจันทร์เหรอ
แต่ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยว่าโรงงาน srichand อยู่หน้าบ้าน
แต่นางขายที่เซเว่นอะไรอย่างเงี้ยปะ
เฮ้ยบัตสันเซเว่นอะไรเงี้ยเฮ้ยจะบอกว่าบางทีอะ
srichand หาซื้อไม่ยากอืม
เครื่องเครื่องสำอางเมืองไทยอ่ะอย่าอย่าไปอย่าไปแบบอย่าไปบอกว่าคิดว่าไม่ดีนะคุณผู้ชมจะบอกว่าแป้งบางยี่ห้ออ่ะราคาไม่ถึงสองร้อยแต่แบบแน่นแบบ
คิดว่าเขาไม่ดีเนาะเออ ดีหลายอัน อืม
ยี่สิบชั่วโมงเราก็มี
ตัวนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือครีม blush
อ๋อของอิงกลอด
อืมของ Inglot เป็นแบรนด์จากประเทศโปแลนด์อืมตอนนี้กำลังดังในช่างแต่งหน้าบ้านเรามากๆ
อิงเว
เออ
เพราะว่าพี่ๆช่างแต่งหน้าที่แบบเป็นเบอร์ใหญ่ๆของวงการอ่ะแกใช้กันเยอะใช่ใช่เวลาเราลงที่มือเราก็ลงอย่างนี้ใช่ไหม
เออเขาใช้อิงกลอดกันเหรอเออไง
อืม
ที่สีส้มอ่ะดูแบบหืมสะท้อนแสงเวอร์แม่แบบไม่ต้องตกใจนะคือหมายถึงว่าเรานวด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 
อืม
อืม
นวดก่อนให้แบบเขาแบบทำงานก่อน
สีแบบอารมณ์แบบชานมเนาะ
เนี่ย ก็
เออเหมือน
ชา
ชานม
ชานมเย
ชาไทยอ่ะ
แต่พออยู่บน
็น
เออ
อยู่บนหน้าแม่ก็คือจะเป็นอีกแบบนึงนะแล้วเวลาทาครีม
อ่ะ
blush ใช่ปะ
อืม
ทายังไงก็ได้แบบอย่าอย่าเลยหางตา
อื
คือช่างดังๆบางคนหรือ
ม
ห่างตาคืออันนี้
อะไรเงี้ย เนี่ยหางตาอย่างเงี้ยอย่าแบบอย่าอย่าเกยขึ้นไปอ่ะเพราะไม่งั้นแก้มพี่ก็จะกลายเป็นแบบ
อืม แก้มสูงเงี้ยเหรอ
อืมใช่
แต่สมัยโบราณเขาเห็นเขาแต่งหน้าแบบนั้นปะ
ก็มันก็แล้วแต่เทรนด์ทุกยุคสมัยอ่ะเอาพูดจริงอีกสิบปีคิ้วเทรนด์คิ้วแบบเนี้ยอาจจะหายไปแล้วก็ได้เออ
ก็กลับไปวนตอนเราอยู่มหกอะ
เออจริง
ถูกป่ะอย่างอย่างเอางี้คืออีเนี่ยเป็นคนชอบอ่านประวัติศาสตร์แฟชั่นไงหนึ่ง
เทรนนกแก้ว
อืม
ปีหนึ่งเก้าสองศูนย์น่ะเป็นยุคแกสปี้ถูกป่ะยุคที่แบบทุกคนก้าวลอนเปียกอะ
เออ อ่า
คิ้วแม่งเป็นเส้นโค้งนะเว้ย
ใช่ใช่
เหมือนแบบเอาแก้วมาวัดอะ
เหรอ
แล้วก็วึบอย่างเงี้ยเป็นสะพานโค้งเนี่ยแม่หันไปเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
เออ
เห็นป่ะ นัวนัวอืม
อืมฉ่ำฉ่ำเออฉ่ำฉ่ำนัวนัว
ชาวบ้านมีความยืนบังแสง
ชาวบ้านเดี๋ยวก่อนชาวบ้านจริงคือแก้มมาก
ชาวบ้านคือ ชาวบ้านคือลุกขำเหรอคืออะไร
ไม่ชาวบ้านไปเนี่ยเหมือนอิฐ หน้าไปโดนอิฐแถวบ้านแป๊บนึง
แม่
ขออีฮันเบนหน่อย
สาวใช้งานเหรอ
ชาวบ้านเอาคุ้มเลยนะชาวบ้านอ่ะ
เออ
แถวบ้านว่าง
นี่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 แล้วเราก็แบบ เราคือเราคือเราอะ tap แปรงเป็นเหมือนแบบ beauty blender ได้ไงเราก็เนี่ยเราก็ tap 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 อย่างเงี้ยเอานึกออกว่า
อื ม อื ม
ทีนี้เราก็จะแบบเกยเกยมาหน้าแก้มนิดนึงเพื่อให้
อืม
อ่ะก็เอกไม่ได้บอกปริมาณว่าใช้เท่าไหร่
มันต้องกะเอาแม่ใช้นิดเดียว
นะ
นี่จะเทรน
เรารู้ว่าแม่แกล้งปกติแม่แต่งหน้าไปบินเองแม่ก็สวยเถอะ
เทรนเทรนญี่ปุ่นเนี่ยมันทาตรงนี้เลยนะ
นี่ หันมา ใช่มันก็เป็นแฟชั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
เออ
เราอยู่ประเทศไทยถูกปะ
หน้าตามีสีแล้ว
เออเออ
นิดนึงเออแล้วแก้มก็ดูแบบไม่ไม่ห้อยโหดแล้วอืม
เอออยากให้เอกบอกบอกนิดนึงเรื่องแบบการปัดแก้มอ่ะ
อืม
คนรูปหน้าแต่ละรูปหน้าควรปัดแก้มตรงไหน
ปัดไปแค่แบบอย่าต่ำกว่าปีกจมูกเพราะว่า
เออ
ทับกับกับปิดจมูก
มันหน้ามันจะดู
ตอนแรกที่เราหัดแต่งหน้าแรกๆเรามีปัญหาเรื่องปัดแก้มเราจะปัดเป็นขีดขีดขีดอย่างเงี้ยแล้วแบบแก้มมันก็ห้อยเหมือนแบบเป็นแบบ
อืม อืม เออมันดูห้อยใช่ป่ะเออ
ใช่มันเป็นตูดลิงเป็นแก้มลิงไงแต่ว่า
เออ
พอแต่งไปพอแต่งไป
ปีกจมูกคือตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
เรื่อยๆอ่ะมันก็เหมือนแบบเราจะเริ่มตรงโหนกแก้มอ่ะขึ้นไปแล้วก็วนวนผ่านมาหน้าแก้มใช่อะไรเงี้ยแล้วแต่ความชอบ
อืม วนแค่ตรงนี้ใช่ป่ะเออเออ อืม
ของคนเพราะว่าเราจะไม่สามารถบอกว่าไอ้อย่างคุณแม่ชาวบ้านหนึ่งอ่ะอย่างแม่เป๊ปเงี้ยเห็นไหมสมมุติว่าปัดไปแบบ
กูตบเลยชาวบ้าน
ทรงเดียวกับแม่เตยอ่ะก็ไม่ได้แต่ว่าจริงๆอ่ะของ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 แม่เป๊ปอ่ะมันก็ต้องแบบใช้การ
อืม อืม
contour แบบ
ใช้ contour ร่วมไปด้วยถูกป่ะเออ
ใช่ใช้ contour ร่วมไปด้วยเออ
แล้วฉัน contour ไม่เป็นไง
คือเหมือน คือเหมือนปัดแก้มก็เชื่อมไปกับ contour ถูกไหมเออ
ถูกเชื่อมได้แต่ว่าพอสีอ่ะสีเข้มสีอ่อนมันเจอกันอยู่แล้วเห็นไหมแบบที่ปัดแก้ม Inglot ก็คือแบบนิพพานอ่ะ
เออกูว่าดีมากเลย
เออ
ดีจริง
นะ
อืม
คือวันนั้นอ่ะถึงขนาดว่าไปซื้ออ่ะแล้วแบบจะเหมาจะเหมาทุกสีอ่ะพี่บีเอบอกว่าพี่
ซื้อที่ไหนคะ
คือซื้อตอนเนี้ยมันมีมันมีช็อปที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะแต่ว่าตอนเนี้ยคือ
ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวอะ
หืม
ไม่มีอะจ้ะ
อีเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่มีเซ็นทรัลเวิลด์มีวันคือจะบอกว่าแม่มาวันที่วันเนี้ยวันสุดท้าย
ที่
อมรินทร์พลาซ่า
อ่ะไม่ทันแล้ว
ปิดสองทุ่ม
ไม่ทัน
อุ้ยนึกถึงตอนนั้นที่เราไปมิลานกันเนอะเราไป Inglot กันด้วย
อืม ใช่
สั่งในเน็ตได้ปะ
นะ
ฟินมาก
เราไปแวะ Inglot กันด้วยตอนนั้นที่เอกยังไม่ได้ไปช่างแต่งหน้าเลยเนอะเออ
อืม ใช่ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ได้เป็นช่างแต่งหน้าแล้วไปแวะ Inglot แล้วแบบแม่เข้าไปเราก็แบบเออไม่เป็นไรเรายืนรอชะนีช้อปปิ้งไง
เออ เออนี่ก็ไปซื้อจำได้
พอไปตอนนี้เหรอชะนีรอเราเพราะว่าเราจะเข้าแบบไม่หยุดไม่หย่อนขั้นตอนต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับของ
เออ
บางคนที่
อืม
เวลาที่ แต่งลุคเจ้าสาวทำไงให้ผิวมันมีความฉ่ำวาวประมาณอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
อืม ไฮไลท์ต่อ
ไฮไลท์ลงไปเลยแบบเหมือนการที่ไฮไลท์ทับบนรองพื้นเลยโดยที่ยังไม่ลงแป้ง
อ๋อ โอ้ยอันนี้แหละที่ฉันสั่งไปแล้วฉันก็แบบที่ฉันบอกแกว่าฉันสั่งสี
เออ สีนี้เลยเหรอ
โนฉันสั่งสีเหลืองไปเพียวโก
ไม่มันมี ไม่จะบอกคุณผู้ชมคือจะบอกว่าอันเนี้ย คือเราเป็นเป็นไฮไลท์ที่เราชอบมากเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเนื้อละเอียดก็คือ Dior
อืม เดียว backstage
Dior diorbackstage แต่ว่าอีกสีหนึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยเจอคนผิวแทนเลยไม่ซื้ออันเนี้ยสำหรับแบบ
เออ เออ
แบบ light to medium แล้วอันเนี้ยก็เป็น
อืม
medium to dark อันเนี้ยได้อืมอัน
เออ
อืม
เนี้ยมันจะเป็นแบบว่า glow glow ทองทองส้มๆเออ
ชาวบ้านใช้สีนี้ชาวบ้านใช้สีนี้
จริงๆชาวบ้านใช้สีนี้ได้อืม
จริงเหรอ
อืมนี่สั่งไปเพียวโกแล้ว
ใช่
ปรากฏแกล้ง
ก็คือ
คือเอามาผสมคือเราอะชอบเอามา
แกล้งกูค่ะว่าลุกขึ้นหน้าลอย
เราชอบเอามาผสมกันก็คืออย่างวันนี้เราจะเป็นลุคส้มทองใช่ไหม
อ่ะ
เราก็จะเป็นจริงๆส้มส้มธรรมดาก็ได้แต่ว่าเราก็ ใช้สีหนึ่งแบบแค่แบบไฮไลท์ไปที่แก้มอะนิดนึง
อื
นี่ยังไม่ได้ทาแป้งนะ
ม
อืมเนี่ยแค่
ยังไม่ได้ทา
ให้แบบหน้ามันมีความแบบสว่างหนึ่ง
อื
เงี้ย
สว่างหนึ่ง
ม
อืม
แล้วเวลา blend สีคือเลือกไงหรือว่า blend ได้หมด
จริงๆมัน blend ได้ทุกสีแต่ว่าให้ระวังสีอันนี้ไว้เพราะว่ามันก็มีความแบบนิดนึงเดี๋ยวแบบหน้าไหม้
สีเจโรเหรอ
อืมก็ลงเนี่ยพอลงไฮไลท์มามันก็เป็น
อ้าวยังไม่ได้
ลงแค่ตรงนี้
นิดนึงก็
ใช
ตรงนี้
ลงบริเวณไฮไล
่
ตรงนี้ตรง
ท์ใช่แต่
เออ
นี้
ถ้าอยากแบบ
จมูกได้ปะ
อย่างจมูกเราใช้อีกสีหนึ่ง
อืม
อันนี้คือแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าแต่เอาจริงๆเราชอบสีนี้มากกว่า
อืม
อืมเพราะว่ามันมีความเป็นเนื้อ glitter
แล้วอันนี้ต้องระวังอะไรอ่ะระวังสีสีน้ำตาลแล้วสีชมพูข้างล่างได้ด้วยปะ
ระวังสีนี้เหมือนกันอืม สีชมพูได้แต่ว่ามันก็จะเป็นลุคแบบสาวชมพูไงทีนี้เวลาไฮไลท์แม่
อืมใช้นิ้วเหรอ
นี่ ใช้นิ้วอืมจริงๆอะใช้แปรงก็ได้แต่นิ้วว่ามันจะมีความแบบเนี่ย
อ๋อ มันชัดกว่า
ใช่แล้วเราไม่ได้ไฮไลท์ให้จมูกให้เป็นแท่งนะเราเอาแค่ปลายจมูกแล้วก็เป็นเป็นนิดนึงแล้วก็ตรงสันตรงเนี้ย
อ่า อ่า
ไปจมูกก็เป็นเบลน
เห็นไหม
อืมได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมก็พุง
ได้
อืมเออก็พุ่งอยู่
เด้อ อืมแล้วก็ปากกระจับนิดนึงอืมต่อไปไฮไลท์ของวันนี้คือ
อ่า อืม ชาลอตเหรอ
คือจะบอกว่าแบรนด์เนี้ยแม่ป้าชาเนี่ยเพิ่งมาเมืองไทย
อืม
เออ
อืม นี่ แต่ว่าเราอะไปซื้อมาตั้งแต่ตอนยังไม่เออลอนดอนก็คือไม่ต้องต่อคิวนะแต่ว่าถอรถแบบ
ตอนลอนดอน
ต่อหลายต่อมาก
ก็คือไปเก้าหนึ่งศูนย์
ก็คือชีวิตเปื้อนฝุ่นมากอะ
มากจริงๆเก้าหนึ่งศูนย์นี่คือทุกคนคือ
นั่งรถประมาณชั่วโมงครึ่งเพื่อไปซื้อป้าชาหนึ่งตลับอืม
มีแรงมาก
อีฉันก็ไปมาค่ะ
เพราะว่ากลับเลยไปแล้วกลับเลย
เออแล้วดูดิคือใช้มาก็คือแบบด้วยความที่ชอบมากคือใช้ตลอดคือเอางี้ลูกค้าเราทุกคนเราใช้ชาลอตหมดเว้ย
จะหมดแล้วอ่ะเออ อันนี้คือแป้งหรืออะไร
แป้งก็คือเป็น
อ๋อแป้งเบอร์หนึ่ง
setting
ถูกนี่คือจริงๆอะเตยซื้อมาแล้วแล้วเตยซื้อเบอร์สองก็คิดว่าแบบเพราะตัวเองกลัว
อืม อืม เฮ้ยเบอร์สองแม่ใช้ได้
เพราะคิดว่าตัวเองใช้เบอร์ต้องเบอร์เบอร์สองแบบไม่อยากได้เบอร์หนึ่งกลัวมันขาวไปใช่ปะ
อืม เอ้ยเอามาขายต่อหนูหนูเอา
ไม่แล้วพอใช้เบอร์สองแล้วยังไงปัดไป
เหลือง
เออ ก็เลยไปขายไปแล้ว
คือเรามีเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ไม่ตอนแรกเอาไปขายพี่เน็ตด้วยเว้ยเออแล้วพี่เน็ตบอกไม่เอา
จริงเหรอจริงเหรอ
นี่แป้งเหรอ
เบอร์ แป้งอ่ะเบอร์หนึ่งอ่ะแม่ลองมองเครื่องบน
แป้ง
ฉันโดนไฮไลท์มาแล้วฉันใช้ไม่เป็น
ไฮไลท์ชาป้าชาเนี่ยเหรอ
ประชาแล้วคือเอ็นดูแพงมากไม่
เอามาขายเอกสิ
แต่
ขาย
แพง
แต่คือที่เรา
ยกให้ฉันไม่เป็น
ที่เราตบแป้งใต้ตาก่อนไม่ใช่หรอกเพราะว่าตัวเนี้ยเขาชื่อรุ่นว่า Airbrush Flawless Finish อ่ะดูก็คือว่าให้ดูว่า
เอ อ แค่ตลับก็ชนะแล้วอะ
ตลับก็สีทองหนึ่งก็คือเป็นว่าคือนางจะแบบเนื้อละเอียดมากตรงที่ว่าเวลาที่มีคนเป็นรอยหนวดแมวกับใต้ตาเยอะๆอ่ะเราจะชอบเราจะชอบใช้ตัวนี้มากเพราะว่า
จริง อืม อืมตัวนี้เหรออ๋อ
คือกบมิด
อืม
อืมมองขึ้นข้างบนนะอ่ะเวลาตบแป้งเราก็
นี่เป๊ปก็ซื้ออันนี้มาใช้แล้วก็ไปซื้อไอ้ cushion Tom Ford นะโอ้ไฮโซมาก
อืม เฮ้ย cushion Tom Ford ดีชอบ
ไปพรุ่งนี้ไงทอมฟอร์ด
ไปจัดไป
แต่ Tom Ford ซื้อเมืองไทยก็ราคาลองกรีดอ่ะ
สามพันสี่จ้ะฉันซื้อมาแล้ว
อืม
โอ้งั้นก็ไม่ต้องใช้แล้วค่ะ
โคตรโหด
Born this way Born this way แล้วกันค่ะ
สามพันสี่ค่ะคุณเป๊ปดิฉันไปซื้อมาแล้วค่ะ
นี่
เดี๋ยวเงินเดือนดิฉันไม่ถึง
เห็นไหมเห็นไหมแม่พอ
สี่พันเลยนะ
ได้อยู่
ตบแป้งชาลอตลงไปประชาประชาของเรา
มันก็มีความแบบ
อืม
ไฮไลท์ขึ้นมาเนาะ
ใช่ทีนี้พอเราอยากได้ลุค
เออ
beauty เราก็แบบไกลๆนิดนึง
อ๋อ
ฉันจะ
งานผิวอะมันจะใช้เวลานิดนึงคุณผู้ชมแต่ถ้างานผิวจบอะก็คือจบเลยนะเออคืออย่างเงี้ยเห็นในกล้องคือเนียนแล้วเดี๋ยวพอฉีด
อืม ก็คือจบอืม
dewy spray นิดนึงนะไปเลย
อืม
อุ้ยอยาก
อืม
อ๋อ
ได้ดีวีสเปรย์
ก่อนลง
ใส่ใส่วัยรุ่นชอบ
ก่อนลงตาทุกครั้ง
อืมก็ต้องมี
ก็
primer เหรอ
อันเนี้ยเออ primer ตา
อ่าใช้
แล้วก็ได้มา
มันจะรีบเป็นพอร์ต
อ่า Painterly Paint Pot Pro Longwear Paint Pot ของ MAC สี Painterly อืมมันก็จะมีความแบบว่าถ้าเป็นคนที่แบบขี้บันขี้เกียจอะ
อ๋ออ๋อ อืม
บางคนเขาใช้เป็นอาย
อืม
ทาอันนี้อย่างเดียวได้เลยเออใช่ใช่
แชโดว์เลยนะเออเดี๋ยวดูนะมันปรับสีตาคือมันจะเป็นสีเนื้อเนื้อนัวๆอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อิตาลีเพนพอร์ตนี้ช่างแต่งหน้าใช้เยอะมาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะหลับตาแม่ตาทาไปก็คือเนี่ย ปลายปลายแถบๆหน่อยให้มันแบบชิดโคนขนตาหน่อย
อืม
แล้วก็พยายาม blend ออกมาให้มันแบบ เบนได้เลยอ่ะแม่ลองดูสองข้าง
ทาทั้งตาเลยเหรอ
เห็นไหม มันมีความแบบแค่เนี้ยเบ้าแม่ก็มาแล้ว
มันก็คือเหมือนปิดไอ้นี่ไปด้วยนะความคล้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ก็เหมือนอืมแล้วมันก็จะทำให้แบบ Eyeshadow อะติดทนนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่พี่เตยแบบ
อืม
นางมีแบบ เอาจริงๆนางมีเบ้า
มีเบ้าอยู่แล้วเออ
ถ้าไปเกาหลีแล้วก็มีเบ้าได้
เออ ใดๆด่าแม่
เบ้าอะไรเบ้าหน้าหรือเบ้าตา
ได้ทั้งเบ้าหน้าเลย
เราจำได้นะแม่แม่เคยไปใช้ชีวิตอยู่เกาหลีช่วงระยะหนึ่งนี่ใช่ไหม
เออใช่ใช่
อืมไปทำงานต่างประเทศ
แล้ว นึกถึงวันนั้นที่เป๊ปไปทำบัตรประชาชนอะแล้วน้องแล้วน้องดูรูป
ฮะ ทำไมอ่ะ
แล้วน้องตกใจแล้วน้องถามว่าพี่คะหนูควรทำอะไร
เออตลกดี
เสร็จแล้ว
คือเป็นแบบว่า
เป็นกระเทย เทพเป็นกระเทย
plastic surgery advisor ใช่
ไม่
เทพ
ไหม
ก็ฉันอะไปทำทำบัตรประชาชนที่เขต
อืม อืม
เออ
แล้วแล้วเขาก็เห็นมันต้องมีประวัติตั้งแต่แบบหน้าแรกมาเรื่อยๆอะ
เออ
แล้วอีน้องนั้นก็ทำหน้าแบบกรุบกริบมากแล้วตอนหลังอาถามว่า
อืม
หนูต้องทำอะไรบ้างอะ
เราก็เลยเลือกไว้สอง
อ่า
palette
อ่า
อันเนี้ยเป็น palette ที่ออกใน
เอามาช่วยถือกันหน่อย
ช่วงไตรมาสนี้
นี่คืออะไร
ประชาเหรอ
Born This Way จาก Too Faced
อันนี้ทูทูเฟไปอีกอ่ะเดี๋ยว
สีมันแบบตุ่นๆนัวๆอะไรเงี้ยแต่อีกอันหนึ่งที่
อันไหนล่ะ อ่ะที่เลือกมา
ช่างแต่งหน้าทุกคนก็อ่ะ must have แหละเนี่ย
อืม
เออมาแล้วมาแล้วประชา
ดูจากทรงอันเนี้ยใช้บ่อย จะบอกว่าใช้บ่อยมากเนี่ยป้าชา ตอนเนี้ยมาแล้ว
เออมาแล้ว
Shimmering Pearl กับ Rose Gold
อืม
ในการแบบ ผสมกันได้ในสีแรกที่เราจะลงเปลือกตาของแม่เห็นไหมพอผสมกันมันจะเป็นแบบทองทองอมส้มอ่ะ
อืม เออ
อืม
ชาวบ้านตามแป๊บนึงเอาเลย
แม่เข้ามาใกล้ๆอ่ะแม่มองลงข้างล่าง
ลงที่
ลงให้ชิดขนตาที่สุด
เออ
มองลงข้างล่าง
ทั้งตาทั้งทั้งแถบเลยใช่ไหม
ก็ลงเป็นครึ่งวงกลมเลยแม่
แต่นี้บอกเลยว่าปกติไม่ชอบทา Eyeshadow ใดๆ เพราะว่ากลัวปมปมเย็บตาสองชั้นหลุด
เนี่ย อ่ะ แรง
ไม่เพราะเวลาเช็ดเครื่องสำอางไงเช็ด
อ่ะ อ่ะลองลองดู
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
บ่อยๆอะมัน
ลองดูมาอ่ะแม่ลองแบบว่ามา
มันหลุด
เออ
อ่าใช่
มันมันหลุดง่าย
พอสี ไม่แต่ถ้าแม่มี primer อ่ะมันก็ไม่ค่อยหลุดเด้อ
ไม่การ
ไม่ใช่ตาหลุดหมายถึงปมปมที่เย็บที่หมอเย็บอ่ะ
ปม มันมันหลุดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อเชี่ยขนลุกเลย
มันหลุดเว้ย ไอ้หกปมเนี้ยยังไงมันก็หลุด
ทำไมมันถึงหลุดอ่ะ
ฉิงจ้ะ
เอ้า
มันไม่ได้เป็นถาวรเหรอ
ไม่มีอะไรถาวรหรอกถ้า
อ่ะ
อ้าวก็ทำ
ถาวรถาวรคือต้องกรีดที่ใช้มีดกรีดแบบโบราณอะ
ก็ อ่ะ ต่อมา
แต่เนี้ยมันเป็นพับๆไง
อ๋อ
สีถัดมาด้วยความที่วันนี้เราวางโทนส้มเราก็จะไปสีนี้ ชื่อสี Desk ไปผสม shimmer ให้เขานิดนึงแล้วเวลาปัดวนไปเราก็เริ่มจากหางตา วนวนวนขึ้นหัวตา
นี่เคยได้ยินว่าคนพูดเรื่องแบบปมหลุดปมหลุดแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงไม่คิดว่ามันจะหลุดง่ายไง
หลุดมันหลุด
ปัดวนๆคุณผู้ชม
อ่ะนี่ก็เมาสารกรรมต่อ
อืมอันนี้คือสีที่สองปัดไปตรงแบบครึ่งวงกลม แรก
นี่น่ารัก
แบบ ถึงแต่ว่า ด้วยความที่พี่เตยอ่ะแกเป็นคนมีเบ้าอยู่แล้ว มันไม่ต้องทำอะไรมาเห็นไหมตาขึ้นแล้วเด้อคุณผู้ชม
อืม
ก็คือปัดขึ้นแค่แบบเนี่ยหางตาปัดเป็นรูปพัดอ่ะ
อื
ครึ่งครึ่งวงกลมแค่นี้เอง
ม
แล้วก็อาจจะเพิ่มสีให้มันเข้มขึ้นนิดหน่อย เพื่อให้แบบ
มันดูลึกขึ้นใช่ไหมอ่าแล้วถ้าคนไม่มีเบ้าตาเลยทำไงอะเอก
ใช่ ก็มันจะเป็นวิธีขัดเบ้าไงแม่
ก็ต้องคัดเบ้า
ก็ต้องคัดเบ้า
ก็ต้องขัดเบ้าเออ
เพิ่มเข้าไปถูกป่ะ
เพิ่มเข้าไปเนี่ย
แต่อย่างนี้ก็คือไม่ต้องคัดเพิ่ม
อย่างแม่อย่างแม่เป๊ปอะถ้าเกิดว่าแต่ก่อนไม่มีตาสองชั้นก็แต่จริงๆแม่เป๊ปก็ขัดเบ้าได้นะแบบเนี้ยเพราะว่าชั้นมัน
ต้องคัดเบ้านิดนึง
ชั้นมันธรรมชาติไง มันไม่ได้เป็นชั้นแบบเบิ่มเทิมไง
ก็นี่มันสามปีแล้ว
อืม
อืม
ฉันเลยธรรมชาติไง
อ๋อเหรอ
เมื่อสามปีที่แล้วอ่ะคนละตานี้มาเริ่มเดี๋ยวเปิดให้ดูอันนั้น
ก็คือเบอร์เริ่มเหรอ
นี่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 
ไม่ต้องคัดเลยแม่งอยากได้สิ่งที่ตัวเองไม่มี
นี่นี่ เวลาเวลาเวลาแต่งตาคุณผู้ชม ค่อยๆไล่สีไปนะ
อืม
อย่าแบบฟาดคือถ้าคนแบบโปรแล้วก็คืออาจจะฟาดได้
อืม อืม
แต่ว่าบางทีบางคนอ่ะเขาแบบปาดปืดไปแล้วเขาไม่ blend ขอบเนี่ย
อ๋อ
ผลที่ได้ก็คือตาก็เป็นบล็อกเหมือนแพนด้าอะไรเงี้ย
นี่อ่ะนี่คือตอนเย็บเสร็จ
เออชาร์จชาร์จ เออชาร์จ
อ๋อสวยเด้อ
เออชาร์จ
นี่คือห้าปีที่แล้วใช่ปะ
อืม นี่แล้วก็
แล้วมันก็ลดลง
ห้าปีที่แล้ว
ใช่เพราะ
สวยเด้อ
อ่ะเราต้องเอาหน้าปกติเข้าไปด้วย
แล้วมันก็ นี่ไงแล้วมันก็จะตกลงเรื่อยๆหกปี ฉะนั้นจริงๆมันก็ต้องเย็บใหม่
แล้วก็ถ้าอยากให้เข้มกว่านี้ อันนี้ก็ดีนะ Air Mousse ของ Etude เดี๋ยวดูความอลังการของนางนะ ทีนี้สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำคืออะไรตาล่างอ่ะเราห้ามลืมนะ
ไม่ลงข้างล่าง
เราก็เหมือนกันเหมือนตาบนก็คือเนี่ยจากหางตาเข้ามาให้เชื่อมเป็นสามเหลี่ยมอ่ะคุณผู้ชมแม่
แต่จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อเครื่องสำอางเยอะขนาดนี้
ก็ถูก
เย่
เอาจริงนะเผลอๆเบ็ดเสร็จทำหน้าไปแล้วยังถูกกว่าเครื่องสำอางที่เธอซื้อเลยอะ
เครื่องสำอางฮะ เนี่ยเห็นไหม
ชาวบ้านหนึ่งบอกเขาไปว่าทำหน้าหมดไปเท่าไหร่
อืม ล้านเจ็ด ดาวแคมรี่ได้
แล้วสุดท้ายเท่าไหร่กี่แสนบอกเขาไปก็คือถ้าไม่ทำหน้าก็คือซื้อตั้งสิบปีที่แล้วนะ
เป็นการ เราก็จะเป็นการเชื่อม
ถ้าไม่ทำหน้าฉันก็ได้เบนแล้วไหม
เราเป็นการเชื่อมให้ตาหรือเราเชื่อมด้วยนะคุณผู้ชมตาล่างกับตาบนเราต้องเชื่อมให้เป็นแบบสามเหลี่ยมนะสะกิดหางตาเนี่ยที่แบบถามว่าการขัดเบ้าคืออะไรประมาณอย่างเงี้ยแม่เนี่ยหลับตา
อ่า อืม
อย่างเงี้ยแล้วเราก็คัดเบ้าคือครึ่งของครึ่งวงกลมสีที่คัดเบ้าคือเราใช้สีโกโก้ของ Too Faced ลุคเนี้ยจริงๆรอดนะแต่ถ้าเกิดอยากเพิ่มความ dramatic ลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็ใช้สีดำอ่ะสีคาร์บอนของ MAC ก็แหละในการแบบว่า
อืม
สะกิดเพิ่มความ dramatic แต่ข้อควรระวังในการใช้สีดำเด็กใส่มือก่อนนะเนี่ยสะกิดนิดแล้วเดี๋ยวก็ต้องมา blending อีกทีลงไปสามเหลี่ยมกันเวลาแต่งหน้าทุกครั้งอ่ะเราต้องเช็คงานนะแต่งไปดูไปแต่งไปดูไปอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบแต่งเสร็จแล้วไปเลยนะอันนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่เราชอบของคุณน้องชาดเออของโบรอิดเออเพราะว่ากันน้ำแล้วก็ทำให้ตาแบบดูมีมิติด้วยมองข้างบนนะโอเคเราก็ฐานตาล่างแต่จริงๆอันนี้ก็เป็นอายแชโดว์ที่แบบทาได้ทั้งตาถ้าถ้าสมมติว่าแต่งแต่งไปฮะเรารู้สึกว่าน้ำตาไหลให้กลืนน้ำลายเราเคยแต่งหน้าให้คุณหมอ
อืม อ๋อ อืม อ่ะ อืม
เออแล้วคุณหมอก็แบบ
หมอบอกเหรอ
คุณหมอก็บอกบอกว่าเวลาน้ำตาไหลให้กลืนน้ำลายเพราะว่าจมูก
ทริค
ช่วยเหรอ
ปากเชื่อมกันเออเราก็ไม่เคยรู้แต่ว่าลูกค้าบอกว่าได้ผลอายไลเนอร์ชิดโคนขนตาให้มากที่สุดแป้งแบบนี้หัวตัดอย่างนี้และอายไลเนอร์ที่เราใช้วันนี้คือ
อืม
Anastasia Beverly Hills สีดำ
ให้ทายว่าอันนี้คือใช้อะไร
แม่สักขอบตาค่ะเห็นไหมดู
เก่ง
จะถามทำไมวะอะ
รู้
อ้าว คนไม่รู้ชอบมาขอ
เฮ้ยคนไม่รู้
หรอ
มาขอ
อืม
มาขอแบบ
อ่ะแม่มองขึ้นข้างบนมองขึ้นข้างบน
อายไลเนอร์ปากกาอายไลเนอร์บอกว่าฉันไม่ได้ฉันสักมาเว้ย
เนี่ยแต่ว่าตาล่างอ่ะไม่ใช่เราลากปืนนะค่อยๆแบบค่อยๆสกิปทีนี้วิธีดัดขนตายังไงให้แบบไม่หนีบคือเอาให้แบบไอ้ตรงยูข้างบนอ่ะชิดที่สุด อ่ะมองลงข้างล่างแม่ขนตาที่ใช้ชอบใช้ในระยะหลังๆ ของหมูทองของพี่ดอลล่าก็จะใช้อันนี้ เอ็ม สิบสี่ แล้วก็ติดติดไปติดไปที่โคนขนตา
อืม
เธอฉันแอบเมาล่าสุดที่ฉันก่อนโควิดอะที่จะติดอะ
หลับตากันอืม
อืม
ฉันไปทำหน้าที่เกาหลีกับ
อืม
ใช่ไปทำหน้าอีกแล้ว
คนในเกา
อีกแล้วเหรอ
ไม่ไปทำ
ทำไมไปทำบ่อย
อืม
ทีเมนต์เพราะนี่ทำไฟไป
วะ อ
และอี
อืมเอาแม่
๋อ
คืออีอีพี่แอร์บอ
หลับตากันเออ
อืม
กว่าอะไรป่ะ
เออ
อืม
เนี่ยพี่อาจจะมาร้อยไหม
เออ
อืม
น้องไปเป็นเพื่อนหน่อยแล้วก็ไปกันสามสี่คนใช่ไหม
อืมอืม
อืม
ฉันก็
พัดอยู่ไหนอะชาวบ้าน
ฉันก็พูดเลยว่าเอาชาวบ้านลืมนะที่โทษ
เออ
ฉันก็พูดเลยว่าอุ้ยพี่หนูไม่ทำแล้วนะหน้าหนูแน่นมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อืม
พอพักหนึ่งนั่งๆไปจ่ายเงินรูดบัตร ก่อน ไอ้ร้อยไหม
อ่ะแม่ลืมตา
ร้อยใหม่
โอ้ร้อยไหม
หนึ่งสองสามพรึบ
อืมรอยใหม่ไม่ไม่เจ็บเหรอวะแล้วก็มาบินไม่ใช่
เจ็บ
ไหนแม่ดูดิ
หรอ
แต่ตอนนั้นมันแปะมันแปะมาแปะแมสบินแล้ว
ตาก็เท่ากันนะเว้ยเดี๋ยวจะมีความ dramatic กว่านี้แม่ทำ
อืม
ไม่เธอตอนนั้นมันปิดแมสบินกลับมาแล้วไง
อะไรให้ดู
อ๋อ
ช่วงโควิดต
เออ้เออเออเอออุ้ย
นๆฉันก็
อืม
ว้ายเล็บหลุดอ่า
ปิดหน้าบวม สรุปคือพี่แอร์เขารอต่อจากฉันเพราะเขากลัวไม่เคยทำ
อ่า
แล้วนางก็ไปยืนดูฉันร้อยไม่ร้อยไหมอ่ะฉันเป็นตัวแบบไม่ค่อยไม่ค่อยฉีดยาชาหรือปะ
เอ้า เออ
ฉันเป็นตัวใช้น้ำแข็งแล้วทำได้เลยหน้าฉันทนความเจ็บปวดไง แต่สุดท้ายไม่รู้ป่ะ
เขา
คิดแต่
มึงแล้วไอ้เธอแล้วสุดท้ายอีพี่แอร์ที่ยืนดูทำไงรู้ป่ะ
บอกแล้วว่า
เดินไปเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นอะ คือแบบขอไปทำเป็นแบบ Ulthera แทนอะคือเห็นแบบเข็มที่ทิ่มหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทำไม่ได้แต่พี่กลัวสุดท้ายไงรู้ไหมไปนั่งกินในหมูย่างเกาหลีกันต่อหมูแบบเกาหลี
อืม อืม
เคี้ยวไม่ได้เคี้ยวดินเสียงใหม่นั่งแปะแปะแปะตลอดเวลาแล้วสรุปทุกคนทำอะไรรู้ป่ะเธอ
เกลียด
ทำไม
จิ้มวิตามินจิ้มโบท็อกซ์กูร้อยใหม่คนเดียวค่ะ
อ่ะมอง
สวยๆค่ะเป็นเชฟ
นั่น นั่นหน้าหรือโคเช
เออ
จริงๆไม่รู้สึกอะไรเลยอะแล้วที่ขำกันเลยป่ะ
มองดูมา
เออ
ไม่มีล่ามคนไทยอยู่ตอนนั้นอยู่ดีๆพยาบาลลุกให้ฉันอะแนบแนบตัวเข้ากำแพงอะ
อืม อืม เกลียดอ่ะ
แล้วดึงกางเกงกางเกงกูลง
เพื่อ ดึงทำไมอ่ะ
แล้วจิ้มเอาเข็มยาจิ้มตูดกูเลย
เพื่อ
คนไทยมาบอกทีหลังล่ามว่าฉีดกันบาดทะยัก
อันนี้คือขนตาล่างคุณผู้ชมคือขนตาล่างอ่ะจะติดหรือไม่ติดก็ได้แต่เราเป็นคนรู้สึกว่าพี่เตยแกหน้าตุ๊กตาไง
อืม
เราก็เลยติดให้
อืม
ก็คือขนตาล่างใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้
หมายถึงชักกี้ถูกไหม
อีเลวอีเพื่อนทรพี คลิปหน้าไม่ต้องมาแล้วเอาคนอื่นมา
เออ
ถ้าจะไปหาคนหน้าใหญ่แต่งหน้าเล็กจากไหนมันต้องชา
ของข้างบนหนึ่ง
นี่ไม่เคยติดเพราะเออเคยติดครั้งหนึ่งแล้วหน้าเหมือนตุ๊กแก อืม กูหน้าเหมือน
อีเวน
หน้าเป็นยังไงวะ
หันมา
ก็หน้าเหมือนตุ๊กแกอ่ะก็บอกไม่ถูกอ่ะ
ตุ๊กแกมีขนตาล่างเหรอวะ
คืออะไรวะ
มีไงตัวเงินตัวทองก็มีนะคะขนตามันมีขนตาเธอพวก
ขนตาล่าง
มีเวลาไปดูเหรอมันมีได้ไง
มันนะคนเคย
มันเอกชีวะปะเนี่ยเอาแม่ดู
มันเป็นไม่ได้
มันมีเคยตก
อ่ะ แม่
เฮ้ยมันมันน่ารักกว่าการที่ไม่มีเนอะ
บ่อ
เนี่ยเห็นไหม
น่ารักกว่า
เออมันมันคิ้วอ่ะ
เห็นความต่างวะคุณผู้ชมอ่ะดู
ไม่แต่เอกติดเป็นไงคนติดเป็นก็หน้าเหมือนตุ๊กแกนั่นแหละที่บอก
อ่ะ
ถ้าไม่ได้แต่งหน้า
ไม่มีวันไหนที่ไปแบบว่าน้อยไปหรอกคะ
เดี๋ยวนะ อ่ะสวยเด้อ